มาถึงทุนที่หนึ่งครับ1 ใน 6ทุนของเรา
คือสำหรับทุนที่1เนี่ยเป็นทุนที่ เกิดมาจากกองทุนส่งเสริมพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการซึ่งมีเงินนอนนิ่งๆรออยู่แล้วประมาณ10,000 ล้าน
อ
นะคืรับ
อืม
ม
ในทุนที่1เนี่ยนะครับ
ครับ
ก็คือในกฎหมายก็จะเขียนไว้เลยว่าให้คนพิการเนี่ย10 คนขึ้นไปรวมตัวกัน นะครับ
อืมอืม
แล้วก็ทำเรื่องเป็นโครงการเข้ามาเพื่อขอทุนไปประกอบอาชีพเน้นว่าอาชีพนะครับเพราะว่ากองทุนนี้มันเกิดจากกองทุนที่เอาเงินจากสถานประกอบการมารวมกัน
ครับ อืม ครับ อืม
ซึ่งเขาเป็นเรื่องกฎหมายการจ้างงานคนพิการเพราะนั้นตัวทุนก็จะเน้นไปที่เรื่องทำไงให้ครอบครัวคนพิการมีอาชีพนะครับ
ครับ อืม
รวมตัวกัน10 คนขึ้นไปสามารถกู้ได้ไม่เกิน1 ล้าน
อืม
ซึ่งทุนนี้มันสังเกตว่ามันจะกลายเป็นทุนของวิสาหกิจชุมชนได้ด้วย
อ๋
ได้ทั้งแก้
อืม
อ
ในเรื่องของแหล่งทุนที่คุณจะต้องไปกู้แบงก์ไปนู่นไปนี่ใช่ไหมครับแต่นี่เป็นทุนที่แก้ปัญหาชุมชนได้เลยว่าเป็นวิสาหกิจชุมชน
ครับครับ
ซึ่งอันนี้มันก็ตรงกับนโยบายของพรรคเรา
ของพรรคอยู่แล้วที่ต้องทำ
ถูกไหม ในเรื่องของการส่งเสริมเรื่องงานสหกรณ์และวิสาหกิจชุมชนด้วย
ไม่ใช่แจกเงินแล้วก็ไปใช้จ่าย
ไม่
ไม่ใช่ไม่ใช่
เสร็จแล้วก็กลับไปที่นายทุนเหมือนเดิม
ใช่ค่ะ
ใช่
แล้วไปร้านสะดวกซื้อไปซื้อบะหมี่สำเร็จรูปไปซื้อนมข้นหวานไปซื้อ ผงซักฟอก เงินก็ขึ้นไปอยู่ที่นายทุนอีกแล้ว
ครับอันนี้ก็จะเอามาประกอบอาชีพเนี่ย
ฮะ
1 ล้าน
ฮะ
นะครับแล้วก็แต่ว่าทุนนี้มีข้อสังเกตว่าต้องคืนทุน แต่ว่าไม่มีดอกเบี้ย
อืม อ่า
แต่ไม่มีดอกเบี้ยครับในส่วนนั้น
ครับ นี่คือเราส่งเสริมให้เกิดอาชีพเกิดหมุนเวียนในเรื่องของเงินเงินใน
ถูกไหม ครับ จริงๆนโยบายของเขามันจะมีอีกข้อหนึ่งเรื่องแก้หนี้แก้จน
สังคม
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้ามีแหล่งทุนไม่ต้องไปกู้หนี้นอกระบบแล้วมีรายได้มันก็เป็นการแก้หนี้แก้จนไปด้วยในตัว
ครับ
ครับ
อืมนี่คือทุนที่หนึ่ง
ทุนที่หนึ่ง
ครับ